เอเลนวิเกอร์ ตาย เอเลนเกอร์ พัง หัวแตก ระเบิดทิ้ง จากนั้นก็หัวเจ้านี่ นี่ วางระเบิด วางระเบิด วางระเบิดตุ้มหัวมันให้หมด ตุ้มหัวมันให้หมด นี่ตุ้มให้หมด ตุ้มมันให้หมด ตุ้ม จากนั้นก็เอลงมา Monday, Saturday, Monday, Monday. Monday, Sunday, Monday, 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 Monday. พัง ตามจอมทำลาย เอเลนต้องพังอยู่แล้ว ระเบิดหัวมันให้หมด ระเบิดหัว ตอนหัวแตกไปแล้ว เรือหอกระเบิด เรือหอกระเบิด โอ้ อย่าดิ่งไปตรงนั้นดิ มีบ่อ เป็นหลุมเป็นบ่อแล้ว เต็มตรงนี้เลยอะ ก็มี นี่ เครื่องไว้พัดตัวเล็กก็แต่ ตุ้ม ตุ้มตุ้มตุ้ม โอ้ยมันแตก ทุบ พัง พังแล้ว เดี๋ยวหาพังก่อน ก็มันก็ตามไป เนี่ยมันก็ตัดตามไปแล้ว แล้วก็ เองก็ตามไป เองก็ตามไปจ้า เรือเหาะลำนี้มาดู เรือลำนี้มันแข็งจริง แต่ตรงนี้ด้านระเบิดสองด้าน ขอข้างในหน่อยสิ เรือเหาะลำนี้นี่พัง ตื่น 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 จัด TNT เรือเหาะลำนี้หนักที่สุดแล้ว นี่แหละ ของดี ของดีของฟรีมีราคา นี่คือหน้ากำแพงไททัน 50 เมตร นี่ นี่ ดูสิ เฮ้ย เฮ้ย นี่คืออะไรวะ มันคืออะไรกันนะ จุดสิ่งแดงๆ อะไรว่าเป็นเบดล็อก จะขับขี่เครื่องบินหนีนะ ขอโทษด้วยนะ เครื่องบินดันระเบิดก่อน คือเป็นระเบิดก่อน ต้องเข้าเรื่องหักหานี้เท่านั้น ทำไมตรงนั้นสว่าง ตรงนั้นก็ต่อกัน อยู่แล้วก็มี TNT กำลังรับ แล้วก็ตูม ไม่ ระเบิดไปข้างหนึ่งนะ ลำนี้น่าจะหนักสุด แล้วจากตรงนี้ต่อกันตายกันก็จะไม่ต่อกันแล้ว ก็จะยังต่อกันอยู่ มันถึงขนาดนั้นเลยหรอวะ ชอบมันที่สุด ไม่อยากระเบิด ไม่อยากระเบิดอันนี้ ไม่อยากระเบิดเลย ไม่อยากระเบิด เพราะว่ามันสร้าง ไม่สร้างหรอกรูดมา เดี๋ยว ให้คนสร้างทำดีจังวะ สลับที่มันมีสลับที่มันตกสีกันไหม สลับมันเนี่ย ไม่มีสลับเลยอ่ะ ไม่มีสลับมันจะไม่โม มันดูจริงนะ อันนี้เหมาะที่สุดละ ไม้ ไม่ใช่ อันนี้เหมาะที่สุดละพีระมิดของพีระมิดนั่นเอง มันก็ดูเข้าอยู่นะ นี่สีผิว ห้าเหลี่ยม แต่ต้องไม่มีเชือก มันยากตรงเชือกนี่แหละ ถืออะไรอยู่ เอาอิฐไหม เอาอิฐบอกว่าจะคว้างปลาใส่ คว้างปลาใส่อยู่ อันนี้ คนขาใหญ่จังวะ เอเลน แล้วตอนนี้ก็มีคริปเปอร์